วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เข้ามาที่หน้าจอนะครับของเครื่องบันทึก คลิกขวาครับที่ส่วนใดของภาพก็ได้ คลิกเลือกเมนูใดก็ได้นะครับ เบื้องต้นเลือกเป็นเมนูหลักนะครับ ทีนี้ทำการใส่รหัสผ่านเก่าของแต่ละเครื่องไปนะครับ ใส่ครบแล้วกดตกลงนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านถูกต้องจะได้เข้ามาสู่เมนูด้านเมนูหลักนะครับ และทีนี้ไปเลือกหัวข้อบัญชีผู้ใช้ แล้วไปตรงรูปดินสอเนี่ยครับ กด1ทีนะครับ แล้วเลือกแก้ไขรหัสผ่าน ทำการใส่รหัสผ่านเก่าก่อนนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเก่าเสร็จทำการกรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ ใส่รหัสผ่านใหม่ยืนยันอีกครั้งนะครับ เมื่อใส่ครบแล้วกดตกลงครับ รหัสผ่านจะถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ ทำการทดสอบโดยการกดออกจากระบบนะครับ ทำการล็อกอินด้วยรหัสผ่านเก่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบว่ารหัสได้ถูกเปลี่ยนแล้ว อันนี้เป็นรหัสผ่านเก่านะครับ จะบอกว่าระบบผิดพลาดแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรากรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ กดตกลงครับ เป็นการเสร็จสิ้นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ